สวัสดีครับวันนี้โตโน่ Channel นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียไฮ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห นี่คือสวนที่สองของเฮียไฮพวกนี้เป็นเนสเซอรี่ได้ไหมครับเฮีย
ครับ เอ่อเป็นไม้โครงสร้างฮะ
ไม้โครงสร้าง
อ่าฮะ
เนี่ยครับเป็นฝั่งไม้โครงสร้าง กำลังสร้างพอสร้างจบก็
ย้าย
ย้ายไปนู่น
อ่าเพราะไม้จบที่จะต้องใส่ใจแล้วก็ต้องดูแล มากกว่านี้ถึงสองเท่า
โอ้โห อันนี้เข้ามาคือ แม่มันไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับเนี่ยคุณดู
ไม้ชุดนี้น่าจะเป็นไม้รุ่นปีน่าจะเป็นปีนี้นะฮะเพราะเป็นไม้กำลังลองเลี้ยงอยู่อ่า
เป็น อื ม
กำลังทดสอบเรื่องเรื่องเคมีเรื่องอะไรอยู่พอสมควรการกินการ
ครับ
อ่าการเดินทางของสายพันธุ์ไม้
ครับ
หลักภูมิศาสตร์หลายๆเรื่องครับมันจะต้องมาควบคู่กันไป
อืม ครับ
ครับ
ผมเห็นต้นหนึ่งอยู่ข้างหน้า
<laughs> ครับไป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 ดูไปดูกัน
สวยมากเนี่ย โอ้โห ครับเป็นพญาพุทธผา พุทธป่า โอ้โหเฮียเล่นไซส์อย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ครับ
โอ้โหนี่นะครับที่เฮียชอบเพราะอะไรครับ
เอ่อหนึ่งผิวพรรณของพุทธป่ามีเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
สองอัตราการเจริญเติบโตถ้าถ้าเทียบกับสัตว์ก็ถือว่าอัตราการแลกเนื้อกับปุ๋ยนี่คุ้มประโยชน์
คุ้มประโยชน์
ใช่
อ๋อ
คือสามารถเอาไปพัฒนาได้ต่อ
อ๋อไม่ได้กินปุ๋ยมาก
เอ่อกินค่อนข้างมากครับพุทธป่านี่กินเก่งแต่ว่าต้องรู้จักนิสัยเขา
<laughs> กินเก่ง
ว่าเขาเราให้เคมีบางตัวเนี่ยเขาอาจจะเกิดการแพ้
อืม
เราต้องให้ปุ๋ยที่มีความฤทธิ์เย็นพอสมควร
อันนี้ไม้เพิ่งเข้าปีนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม้ปีนี้แต่เมน บางต้นนี่เลยนิ้วก้อยไปแล้ว
อืม
แต่ยังไม่คัดนะครับ
ยังไม่ขัด คือปล่อยฟู
ปล่อยฟูก่อน
โอ
ให้เขาอ้ยู่กลับมาเป็นธรรมชาติเขาก่อน
ครับ
แต่อัตราการให้น้ำต่ำ
ดูครับคือจบแล้วจะเป็นยังไงน่าจะอลังการมากอีกต้นหนึ่งเลยต้นนี้
พวกนี้ <laughs> ครับ
โอ้ สะใจมากต้นไม้แต่ละต้น
<laughs>
เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ครับ
นี่ครับมาดู ไม้อีกต้นหนึ่งของเฮีย
เป็นไม้โครงทางอีสานทางท้องถิ่นบ้านเรา
คือ ไม้อีสานไม้ประจำถิ่นโอ้โห ดูเทียบกับตัวผมนะครับ
อัตราการแลกเนื้อค่อนข้างสูงการรับปุ๋ยเก่งกิ่งบิดงอได้สามารถทำเป็นบอนไซได้สวยครับใบเล็ก
อ๋อ ตอนนี้มันแพร่หลายไหมครับเฮียตะแบก
เนื่องจาก เขาไม่นิยมเล่นกันแพร่หลายเนื่องจากวัตถุดิบมันอยู่ในมือ คนทางภาคอีสานละส่วนหนึ่งแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะเข้าใจการทำงานการปลูกเลี้ยงเขาน้อยไปนิดนึง
อืม ครับ ตะแบกโอ้โห
ใช่
สวย
ต้นใหญ่แผลกลืนเร็วใบเล็ก
ใหญ่ อืม
กิ่งบิดได้งอได้
อ๋อนี่แผลเดินแล้ว
ครับ
โอ้สวย
แผลตัวนี้ประมาณ น่าจะประมาณหกเดือน
อ๋อจนจะมิดเลยนะนี่
อ่าปีเดียวก็มิดครับ
ครับโอ้โหนี่ตะแบก
แต่แบกน้ำ
นี่ไม้เลี้ยงกี่ปีแล้วครับเฮีย
หกเดือน
หกเดือน โอ้โหกิ่งอันนี้คือหกเดือนเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้โหกิ่งจะเท่าแขนผมแล้วนะ
ครับ
โอ้โห เลี้ยงไม้โตเร็วมาก
<laughs>
นี่เยอะนะครับอันนั้นก็ตะแบกเหมือนกันเลยครับเฮีย
ใช่
โอ้มีไซส์ใหญ่ๆนะ
ไซส์ใหญ่
โอ้ต้นนี้จบแล้วก็น่าจะอลังการอีกต้นหนึ่งเลยตะแบก
ๆก็กลับมาดูพุดป่า
นี่ครับอาณาจักร พุดป่าของเฮียไฮ้น่าจะหลายสิบต้นเลยไหมครับเฮีย
<laughs>